สวัสดีครับผมก๊อฟ มา ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้า Centralworld แล้วนะครับมีการจัดกิจกรรมของ Pokemon Play Space นะครับซึ่งงานนี้ก็มี pokemongo ร่วมแจมอยู่ด้วยนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เขาบอกว่าจะมีมอนพิเศษเกิดแต่ผมยังไม่รู้ว่ามอนตัวนั้นน่ะมันมีอะไรมั่งนะครับแล้วก็จะมี quest พิเศษซึ่งบริเวณนี้ มีบูธให้ถ่ายภาพเยอะมากนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะจัดถึงวันที่เท่าไหร่ แต่ในกำหนดการเนี่ยถึงวันที่3นะแล้วก็มีเส้นทางรูทนะครับ สำหรับงานนี้โดยเฉพาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะปล่อยได้อีกนานสักแค่ไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทาง pokemongo เนี่ยพอจัดงานปุ๊บก็ดึงเสาออกดึง quest ออกนะครับตอนนี้มีบูธต่างๆนะครับเช่นบูธน้ำแล้วก็บูธถ่ายภาพซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 24 ที่ผมมาอัดอาจจะยังไม่ได้เปิดทุกส่วนนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นคาบิกอนนะ คาบิกอนน่าจะอยู่ด้านในนะครับก่อนหน้านั้นเห็นมีเพื่อนๆชาวโซเชียลต่างๆเนี่ยมาถ่ายภาพน่าจะอยู่ด้านหลังอ่ะแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วนะเดี๋ยวผมขอตัวไปหาบูธ Pokemon Play Space ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอด้านในแล้วสอบถามรายละเอียดกันดีกว่าว่า Pokemon Play Space เนี่ย มีอะไรให้ชาว pokemongo บ้างแล้วลืมไป ช่วงนี้ pokemon มีฟังก์ชันปาร์ตี้เพิ่ม ซึ่งที่จริงอะผมเป็นเทรนเนอร์ที่จะใช้ pokemon ID เดียวนะในการเล่นแต่ เมื่อปาร์ตี้มันมาแล้วเนี่ย แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งที่เล่น pokemon กับผมเว้ย ได้เลิกเล่นไป ผมก็เลยเอา ID นั้นน่ะ มาเล่นต่อนะซึ่งเป็นการสืบสายเลือด ทาง pokemongo
จะได้เป็นทายาทคนต่อไปของข้า
แล้วทาง Pokemon Space เนี่ยเขามีแจก item ผมก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยมีหลาย ID เขาจะแจกให้แต่ละ ID ของคนคนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเดินหลายๆรอบเพื่อเอา ID นั้นมาทำ quest โอเคครับ พูดเกินนานแล้วไปเจอกันที่บูธกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึง Pokemon Play Space แล้วนะ แต่เขาไม่ให้ผมสัมภาษณ์นะครับทุกคน ผมต้องมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนฟังนะครับว่า Pokemon Space เนี่ย กิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราชาว Pokemon Go ใช่ไหมครับ เปิดเกมขึ้นมาก่อนเลยเว้ยนะ ซึ่งในงานเนี้ยมีเส้นทาง Centralworld BKK นะครับ เราก็เลือกเส้นทางนี้แล้วเราก็เดินปุ๊บ พอเดินเสร็จปุ๊บ เราก็มาจุด ที่แรกของรางวัล เราก็จะได้อะไรวะ ได้สติกเกอร์นะครับ รูปคาบิกอนนอนปิกาจู มีดาดีนี่ มีลาปาร์ตอุ้ยมีเยอะนะครับ เป็นสติกเกอร์ Limited Edition นะครับ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น แล้วก็เซ็นทรัลที่เหลืออีก 3 ที่นะครับ กูก็จำไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวไปตามกันใน Pokemon Go Thailand นะครับ น่าจะมีประชาสัมพันธ์ไว้นะ กูก็จำไม่ได้อะเขาไม่ให้กูถามอะครับ แล้วก็มีโค้ดนะ ไอ้ส่วนโค้ดเนี่ย ใครที่มีหลาย ID ผมไปถามแล้วนะครับ ได้ทุก ID นะ ถึงคุณเป็นคนเดียวที่เล่น 10 ID คุณก็ได้ทั้งหมด 10 ID แล้วลืมไปทั้งงานเนี้ยไอรัวเนี่ย พวกคุณไม่ต้องเปิดกันนะ ทาง Pokemon Play Space เนี่ย เปิดให้ตลอดงานเว้ยนะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเปิดนะ เมื่องานมีเมื่อไหร่ Pokemon Play Space เนี่ย จะเปิดให้คุณตลอดงานนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้ว route เนี่ย ลืมถาม เดี๋ยวไปถามก่อนว่า route มีตลอดทั้งงานหรือเปล่า กูไปถามมาแล้ว ถ้าจบงานไปแล้วเนี่ย route ก็ไม่อยู่ เสาก็ไม่อยู่นะครับ ซึ่ง ใครอยากหมุนเสาหรือว่าปัด route อย่างนี้เยอะๆอีก ก็ตามไปทุกงานนะครับ ที่เขาจัด คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยว เราไปเดิน route กันนะ กูยังไม่ได้เดิน route ยังไม่ได้เปิดเกมว่าเสามีกี่เสานะ เดี๋ยวไปเปิดกัน โอเคครับ ตอนนี้เรามาเปิด route กันดีกว่านะครับ เขาบอกว่าเซ็นทรัล BKK อ่ะ กูก็หาไปเซ็นทรัลแบงคอกเนี่ยกูว่าใช่อันนี้แหละนะครับ เราก็เปิด follow โอเค เดี๋ยวเรามานับดูก่อนว่าเสามีให้กี่เสาเว้ย แต่เขาบอกว่ามี6นะ เดี๋ยวเรามานับกัน อันนี้1นะ1อันนี้1นับจากใกล้ก่อน 2 3 4 5 5นะครับ มี6นะ สงสัยเขาลืมเปิดนะครับ เดี๋ยวใครไปงานหน้านะ นับมาให้ผมดูด้วยว่า เขามีกี่เสา quest ผมยังไม่ได้รับ เดี๋ยวเคลียร์ quest เก่าก่อน สักแป๊บสักแป๊บแล้วช่วงเนี้ย showcase เนี่ย ไอ้เหี้ย ผมก็แพ้มัน บ้างชนะบ้างก็ยังดีนะครับดีนะที่ทางเนียนเนี่ยตั้งแต่ 10 โมง ยัน 2 ทุ่ม เคลียร์วันต่อวันเลยมึงได้ไปเลย ผมว่าเนียนน่าจะแจกแหละ แต่น่าจะแจก 1-3 นะไม่น่าจะแจกที่ 1 อย่างเดียวนะครับหาตัวให้วุ่นทุกวันทุกวันก็คืออยากให้ออกมาจับเลยผมว่านะเนียนอ่ะไอ้เหี้ย quest ก็เยอะซะด้วยดิ แต่ไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะกูหาตัวใหญ่ไม่ได้ อยากสัมภาษณ์คนในบูธนะครับแต่ว่า เขาไม่สัมภาษณ์ยังไม่ได้ร้อยนะบอกไว้เลย อ่ะตอนนี้เราก็เข้ารูท BK แล้วเดี๋ยวเราต้องไปจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวลองหมุนเสาก่อนได้อะไร โอเค ของขวัญนะครับ ใครต้องการของขวัญนะใครเป็นเพื่อนผมรอของขวัญได้เลยนะครับ เป็นการ์ด Pokemon Play Space Limited Edition เฉพาะงานนี้เท่านั้น นะ ใครไม่ได้มาก็ให้เพื่อนมาแล้วบอกเพื่อนส่งให้กูด้วยนะครับ ไอเสาที่ 5ไอเชี่ยปั่นไม่ถึงว่ะ โอเคเดี๋ยวไปเดินเปิดโปรยพัดก่อน ต่อพัดโดยที่ใช้มือเดียว ไอ้ เดี๋ยวกูสะพายเป้ก่อน นะ มือมีมือเดียว ถ้ากูมี10 มือนี่กูถือแม่งหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวฮุกเข้าก่อนฮุกกระเป๋าก่อนเพื่อความแน่นหนา บูธก็มีหลายเกมเหลือเกินนะตอนนี้เราอยู่ในงานนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปด้านหน้าตรงไหนวะ มันให้ไปเดินตรงนู้นนี่หว่ากูไปผิดทาง เนี่ยเราต้องเดินไปไอ้เหี้ยกูจะไปขึ้นเวทีแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะเดินขึ้นเวทีแล้วอย่า ไอ้สัส จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นอยู่ดีออ กูต้องมาซื้อดีออก่อนเดินไหมเนี่ย ดีออ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว จุดเริ่มต้น นี่ดีออ ใครมาจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ยังไม่ถึงเลยว่าถึงยังปันฟูริแล้วปันฟูริแล้ว เหี้ยยังไม่ถึงเลยเนี่ยอย่างว่าในห้างเขาเรียกว่าอะไร GPS มันไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับกูเดินวนนะเนี่ยทำไมมันไม่โดนสักทีวะตอนนี้อยู่ตรงหน้าทอมมี่แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ <laughs> จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมมันไม่อยู่ตรงบูธว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยไอ้เชี่ยไม่ถึงวะ หรือว่าเดินผิดวะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ มันไม่ถึงนะ โทษทีอันนี้เดินถูกไหม ทำไมมันขึ้นวกไปวนมาวะ
อ่ะ ถูกค่ะแต่ว่าต้องไปเดินข้างหน้าค่ะเดินด้านหน้าเลย
ต้องให้มันเลขนี้มันเป็นสีน้ำเงินเหรอ
ให้เส้นทางมันเป็นสีน้ำเงินตามเรามา อันนี้พี่เดินด้านหน้าเรียง
เฮ้ยเดินมาแล้ว <laughs> มันไม่
คือเหมือนมัน GPS มันเปลี่ยน
ใช่ดิ
ใช่
บอกที่หลังบอกเขานะเอาคนละเสานะไม่เอาเสาเดียวกัน มันเสาเดียวกันมันไม่ได้อ่ะ เชื่อเฮ้ย นะฝากบอกเนียนนะ Pokemon Go Thailand มึงเอาคนละเสา ไอ้เหี้ยสรุปกูเดินผิดกูเริ่มเมื่อยมือแล้วเดี๋ยวขอไป connect เสาให้ได้ก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดิน route ครบเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรา complete แล้วก็ไปรับของรางวัลกันดีกว่า นะ นี่ กู complete แล้วกูค้างไว้หน้านี้เลย เอาเหี้ยค้างไม่ได้ บังคับให้เอา item ก่อน นะครับ เดี๋ยวกูต้องเดินกลับบูธ วนกูวนดีออหลายรอบมากเลยนะ ผมแนะนำนะ Pokemon Talk Thailand แก้ด้วย แก้ route บอกว่าแยก route เดินหน่อยนะครับอย่าเอารวมกันในเสาเดียว มันไม่ work หรอก นะครับ นี่ เดี๋ยวไปโชว์ ว่ากว่ากูจะเดินเสร็จเนี่ยมันลำบากยากเย็นขนาดไหน เห็นใจกูบ้าง กระเป๋ากูก็แบกมือถือกูก็ถ่ายกล้องกูก็ต้องถือ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปโชว์ของก่อน ตอนนี้เดินเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ บูธนี่ ใครอยากเจอน้องๆ เจอที่นี่ไปบูธอื่นที่ไหนที่อื่นวะไปที่อื่นไหม
หนูไม่ไป
ไม่ไปไปไหม
ไกลไปหน่อย
ไกลก็ไม่ไป โอเค มาได้อะไรบ้าง
ได้โค้ดกับสติกเกอร์ฟรีค่ะ
ได้โค้ด นี่นะครับได้มาแล้วโชว์โค้ดไม่ได้ อันนี้สติกเกอร์ Limited Edition อะไรอ่ะเหมือนกระดาษเลยวะ
สติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์
ปริ้นใช่ไหมกระดาษปริ้นเนาะ
สติกเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์ <laughs> แต่เหมือนกระดาษ <laughs> โอเคสติกเกอร์สติกเกอร์มันเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์นี่วิธีการแปะนะครับน้องก็บอกว่าเอาไปแปะกับ กระป๋อง นะใช้ได้ดีแล้วมันจะมีมูลค่าเพิ่ม
ถ่ายรูปไหมคะ
โอเคเขาบอกให้ถ่ายรูปด้วยโอเคจัดให้หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับทุกคน ก็รอติดตามทางเพจ Pokemon Go Thailand แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะใน Instagram golf_mawa แล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปว่าจะมีอะไรดีๆมาอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ มาดูกันครับว่าของรางวัลเราได้อะไรกัน ใส่โค้ดไปแล้วเมื่อกี้ นี่ เห็นไหม มีบัตรตีบอส1 Stardust 1แล้วก็ ที่ฟักไข่ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ อันนนแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บอกไว้เลย